อยากให้ต้นไม้เราสวยควรเลือกใช้ปุ๋ยคอกชนิดไหนดี ปุ๋ยมูลสัตว์หรือว่าปุ๋ยคอกเนี่ยมันได้มาจากการขับถ่ายของสัตว์ รวมไปถึงวัสดุฟางแกลบที่เอามารองคอกด้วยนะคะคำว่าปุ๋ยคอกเนี่ยเขารวมไปถึงมูลสัตว์อื่นๆที่เลี้ยง และได้มาจากธรรมชาติด้วย เช่นค้างคาวค่ะ ที่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ยเขาเอาไปวิเคราะห์แล้วว่าปริมาณธาตุอาหารเขามีสมบูรณ์พอที่จะเอามาทำปุ๋ยได้ค่ะ ในข้อมูลของกองเทคโนโลยีชีวภาพทางดินเขาก็บอกมาว่า ถ้าสัตว์กินอาหารเข้าไปเนี่ยมูลที่เขาขับถ่ายออกมาส่วนมากมันจะไม่เหลือใช่ไหมคะ ส่วนที่น่าจะนำไปใช้ได้จริงๆก็จะเป็นพวกกากใยที่มันเหลือ เอาไปทำเป็นอินทรีย์วัตถุชั้นดีได้เลยละค่ะ แต่ความจริงแล้วมันยังเหลือธาตุอาหารอีกเยอะแยะเลยค่ะ เขาก็เลยเอาไปวิเคราะห์หาธาตุอาหารที่ยังเหลืออยู่ ข้อมูลของกองเทคโนโลยีชีวภาพทางดินของกรมวิชาการเกษตร เขาก็บอกว่าสัดส่วนไนโตรเจนที่ยังเหลืออยู่นั่นก็คือสามในสี่ ฟอสฟอรัสก็จะเป็นสี่ในห้าส่วน โพแทสเซียมก็ยังเป็นเก้าในสิบส่วนเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าปุ๋ยคอกที่เอาไปใช้เนี่ยมันจะจืด แม้ว่าจะเทียบกันกับปุ๋ยเคมีไม่ได้ แต่ข้อดีๆอื่นๆเนี่ยปุ๋ยเคมีก็เอามาเทียบกันกับปุ๋ยคอกเลยไม่ได้นะคะ เคยลองนำมูลวัวที่ผ่านการหมักแล้วเอามาใส่ในแปลงปลูกมันเทศ จริงๆก็รู้อยู่ค่ะว่ามันน่าจะไม่เกิดหัว แล้วเขาก็ไม่ได้เกิดหัวจริงๆค่ะ เพราะว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยอย่างอื่นเลย แต่ใบมันเทศแปลงนี้เนี่ยเขาก็ดกสวยงามแล้วก็ยอดโตด้วยนะคะ นี่ก็ปลูกข้ามปีเลยค่ะ เพื่อที่จะขายยอดอย่างเดียว ปุ๋ยอย่างอื่นก็ไม่ได้ใส่เข้าไปเลย สังเกตดูยอดเขาค่ะ เขาจะมีความอวบอ้วน แล้วก็ใบดกทั้งปีเลยนะคะ เน้นย้ำว่าใบดกทั้งปีจริงๆค่ะ อันนี้ลองกับตัวเองแล้วนะคะ ก็เลยเอามาสรุปให้ฟัง ปุ๋ยคอกเนี่ยค่อนข้างที่จะออกฤทธิ์ได้นาน ทีนี้ปุ๋ยคอกเนี่ยเขามีหลากหลายชนิดมากเลย แต่ละชนิดก็ให้ธาตุที่ต่างกันนะคะ นี่ก็คือตารางธาตุอาหารเฉลี่ยในปุ๋ยคอกแต่ละชนิดค่ะ แต่บอกไว้ก่อนนะคะว่าแต่ละที่จะไม่เหมือนกันแน่นอนแล้วแต่เหตุปัจจัย เพราะบางทีเวลาเลี้ยงสัตว์เวลาผลิตเนี่ยเราเอาอะไรมาใส่บ้าง ปริมาณธาตุอาหารที่ได้แต่ละที่แต่ละคอกแน่นอนว่ามันต้องต่างกันแน่นอนค่ะ แต่นี่ก็คือตารางที่เขาเฉลี่ยออกมาแล้ว ผลที่ออกมามันก็ตามนี้เลยค่ะ เรามาดูธาตุอาหารไนโตรเจนกันค่ะ ที่เด่นๆหน่อยก็คือ มูลไก่ สามจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลม้า สองจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ มูลสุกร สองจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่คือปุ๋ยคอกหรือว่ามูลสัตว์ที่มีไนโตรเจนเปอร์เซ็นต์สูงที่สุด ส่วนธาตุฟอสฟอรัสที่มีเยอะมากๆนั่นก็คือมูลค้างคาวมีตั้ง สิบสี่จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ หูเยอะพอๆกันกับปุ๋ยเคมีเลยนะคะเนี่ย ส่วนโพแทสเซียมเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ค่ะ พอๆกันเลย ถ้าใครเคยซื้อปุ๋ยเคมีอินทรีย์เป็นสูตรที่เขาตัดต่อผสมกันเอง เช่นสูตรสามหนึ่งหนึ่งเนี่ย อันนี้เคยใช้นะคะ ถ้าเอามาเทียบกันกับปุ๋ยคอก มูลไก่เนี่ยก็พอๆกันไม่ค่อยต่างอะไรกันมากเลยค่ะ ถ้าจะซื้อก็เทียบดูราคากันนะคะ ถ้าใครมีไก่หรือว่ามีคอกเลี้ยงสัตว์เป็นของตัวเอง นี่คือโชคดีมากเลยนะคะ เพราะแทบไม่ต้องพึ่งปุ๋ยเคมีเลย ทีนี้เวลาเลือกใช้ถ้าเกิดว่าเป็นสายอินทรีย์ล้วนเนี่ยคือสบายชิวๆเลยค่ะ ถ้ามีปุ๋ยคอกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่ามีครบในตามนี้แทบจะไม่ต้องเติมอะไรลงไปเลย แล้วตัวเขาจะมีปริมาณไนโตรเจนเยอะอยู่แล้ว ที่ขาดไปนั่นก็คือฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม ถ้าเป็นสายอินทรีย์ก็อาจจะเติมพวกน้ำหมัก เป็นน้ำหมักที่ทำมาจากพวกผลไม้ เอาไปทดแทนฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมได้ พืชเน้นใบเห็นจะเป็นมูลไก่กับมูลสุกร ส่วนผลก็จะเป็นทั้งมูลไก่สุกรค้างคาว ที่พูดมาเนี่ยก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะคะ เพราะปุ๋ยคอกพวกนี้สามารถเอาปุ๋ยเคมีมาผสมเพิ่ม ดัดแปลงเอาไปใช้ให้เหมาะสมกับพืชของเราได้ค่ะ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ขอให้มีความสุขความสำเร็จกับชีวิตในทุกๆด้านนะคะ